สวัสดีตอนเช้านะคะสวัสดีตอนเช้านะคะ ของวันเสาร์ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่มีหมอกคลึ้มมาเลยนะคะ มองอากาศคลึ้มมากเลยนะคะ มีแต่เสียงรถ มีแต่เสียงนกนะคะ แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะวันนี้ นี่ก็เป็น วันที่ คลึ้มทั้งวันนะคะ วันนี้ ท้องฟ้ายังไม่เปิดนะคะ ท้องฟ้ายังไม่เปิด เหมือนจะเปิดนะคะ แต่ไม่เปิดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็ สายๆมาเดี๋ยวก็ เดี๋ยวสายๆมาเดี๋ยวก็มีแดดเองนะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดเองนะคะ ก็ ดูแล้วก็โอเค บรรยากาศสวยงามนะคะ นี่วันนี้ก็จะทำหน้าที่ ทำความสะอาดดอกไม้นะคะ ก็เด็ดอันเก่าทิ้งนะคะ อันใหม่จะได้ขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะทุกคนนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมคะมีการ ไม่ได้เก็บมาหลายวันนะคะ ไม่มีเวลานะคะ โอ้มีเสียงธรรมชาตินะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ มีเสียงธรรมชาติก็เสียงนกเสียงกานั่นเองนะคะ นี่ยิ่งเด็ดยิ่งออกนะคะ ดูดิ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยที่ออกมาใหม่ๆนี่เห็นไหมคะเนี่ยนี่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 เนี่ยโอ้โหยิ่งเด็ดยิ่งออกนะคะ ซื้อมาครั้งเดียว สบายไปทั้ง ช่วงหน้าร้อนนะคะ มีดอกทั้งตลอดนะคะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะคะ ถ้าอันไหนมันแก่มัน นั่นแล้วก็เด็ดออกนะคะ มันจะได้ แตกยอดไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ ดอกไม้เนี้ย เนี่ยก็ เป็นประมาณนี้นะคะ ได้ยินเสียงกาเสียงนกท้องครึ้มฝนนะคะ แต่ว่าฝนไม่ตกแน่นอนนะคะ วันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเสียงรถ แต่บรรยากาศหน้า เราก็นั่งดื่มกาแฟข้างนอกกับบรรยากาศครึ้มๆนะคะ นี่ท้องครึ้มมากเลยนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเมื่อคืน มีฝนนิดหน่อยนะคะ ตื่นเช้ามามองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ไม่ต้องไปไหนนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ การที่มีหมอกมีอย่างเงี้ยนะคะ ขับรถก็ไม่ใช่ดีนะคะ อันตราย แต่วันนี้เราก็ ไป ธุระสายๆก็คงไม่เป็นอะไรนะคะ นี่แล้วก็ทำงานไปด้วย ดูคลิปไปด้วยน้องๆยังไม่มานะคะ น้องๆห่านยังไม่มานะคะอิ่มมากละสิ ก็เป็นประมาณนี้นะคะของวัน อาทิตย์ท้องฟ้าจะครึ้ม วันเสาร์อาทิตย์ก็หลายๆท่านก็อาจจะหยุดงานนะคะนี่ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่ยิ่งเด็ดยิ่งสวยนะคะ แปลกเฮ้ ดอกไม้นี้ยิ่งเด็ดยิ่งออกเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะดอกนี้ก็เช่นกันนะคะ ยังอยู่นะคะยังอยู่ ยังอยู่นะคะยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมไม่ไปไหนก็ไม่ไปไหน เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะนี่เยอะแยะเลย เนี่ยไหนดูนะคะนี่มาแอบอยู่ตรงนี้เอง ดูดอกไม้มาแอบนะคะทุกคน ดูดอกไม้มาแอบนะคะโอ้ยเยอะแยะเลย เนี่ยนานมากแล้วนะคะหลายเดือนแล้วนะคะ เนี่ยหลายเดือนมาแล้วนะคะ นี่ก็ ผักสวนครัวก็เริ่มจะนั่นแล้วนะคะเนี่ยยิ่ง เห็นไหมแตกออกมาแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะเนี่ย แต่นี่ก็ยังไม่ได้ตัดนะคะจะตัดเป็นทีละท่อนทีละท่อนนะคะ เวลาตัดใช้งานเราตัด เป็นช่วงๆนะคะแล้วเขาจะเกิดมาเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆชั้นๆ เห็นไหมคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ต้นกะเพรานะคะ ก็ยังอยู่สวยงามเหมือนเดิมนะคะ เสียงอะไรเนาะเสียงอะไรเนาะ เสียงนกนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ไม่น่าออกไปไหน นะคะ อากาศแบบนี้เป็นหวัดได้นะคะอากาศแบบนี้เป็นหวัดได้นะคะเพราะว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมคะ น้องเป็ดเริ่มจะออกแล้วนะคะเริ่มจะตื่นแล้วนะคะ อันนี้ก็อ๋อมีแดดค่ะแต่เดี๋ยวก็มีแดดนะคะแต่เดี๋ยวก็บรรยากาศสวยงามนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะน้องเป็ดก็เดินอาบน้ำเฉยเลย ตอนเช้าๆก็ดูเป็ดเล่นน้ำกันนะ ทั้งหมด20กว่าตัวนะคะทั้งหมด20กว่าตัวนะคะแต่วันนี้มาตัวเดียวก่อนนะคะ นี่ ก็เช้าๆก็ฟังเสียงนกเสียงกาไปนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เมื่อคืน ทีมงานพลัง ทำได้ไลฟ์สดยาวของเจ้าบ้านนะคะของช่อง jenjira Sungying นะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะเจ้าบ้านไม่ได้ทักทายหรือว่า ทักทายไม่ทั่วถึงนะคะ เจ้าบ้านต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่าเวลามันแตกต่างกันกับขึ้นไลฟ์สด บางทีเจ้าบ้านก็นอนนะคะ ก็ท่านใดที่เข้ามาทักทายและไม่เจอเจ้าบ้านนะคะ เจ้าบ้านต้อง กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ เริ่มจะมีแดดมาหน่อยนึงนะคะ ก็จะมองเห็นแบบบรรยากาศที่สวยงามนะคะ เป็นบรรยากาศที่ สวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูนกนะคะ ร้องอยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะ นี่ก็ประมาณนี้ ทุกอย่างยังสดใสเหมือนเดิมนะคะ ดอกไม้ยังสดใสเหมือนเดิมนะคะ ยังสดใสเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้เราก็เก็บรักษาไว้ให้มันแห้งนะคะ เราจะเก็บเป็นดอกไม้แห้งนะคะ เนี่ย อันนี้เราจะไม่ตัด เราจะเป็นดอกไม้แห้งนะคะ ของเอาไว้ โชว์ในบ้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ